รัฐมนตรีช่วยเกษตรสุนทรปานแสงทอง นายกตู่นันทิดา ร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพบิดาแสนบานแย้ม ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายสุนทรปานแสงทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้เดินทางมาร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ นายบุญสมบานแย้ม บิดาดรแสนบานแย้ม ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่เสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย แปดสิบเจ็ด ปี ในงานมีนายธวัชชัยจันทร์สมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายวัฒนาเจริญจิต นายอำเภอบางพลี นายสมลักษณ์ควรสงวน นายบารมีฟักสวัสดิ์ เลขานุการนายกอบจสมุทรปราการ ดร.รัชชานนท์ทองอาราม นายสมหวังเกษมโกศินทร์ รองนายกอบจสมุทรปราการ นางสาวมณิการบุญริ้ว นางสาววรัยพรบานแย้ม สมาชิกสภาอบจสมุทรปราการ ดร.พัฒนพงษ์จงรักดี นายกเทศมนตรีตำบลบางพลี นายชะอ้อมสังทอง รองนายกเทศมนตรีตำบลบางพลี นายวชิระเชษฐ์รุ่งทวัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์ นายทรงชัยนกขมิ้น นายกอบตราชาเทวะ รวมถึงญาติสนิทมิตรสหาย สมาชิกสภาอบจสมุทรปราการ ข้าราชการตำรวจท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนทั่วไป เข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้นายธวัชชัยนามสมุทร ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลให้กับผู้วายชนลำดับที่หนึ่ง ตามด้วยนายวัฒนาเจริญจิต นายอำเภอบางพลี นายสมควรชูสวัย ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยมีพระครูปลัดอนันต์ อินทปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ เป็นผู้พิจารณาผ้าไตร โดยมีนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นผู้ทอดผ้าลำดับที่สี่ มีพระครูวิทูลกิจจาธร หรืออาจารย์จาบ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนามแดง เป็นผู้พิจารณาผ้าไตร และนายสุนทรปานแสงทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานทอดผ้า และมีพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือพระครูแจ้เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นผู้พิจารณาผ้าไตรตามลำดับ ทั้งนี้ในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ ได้รับเกียรติจากพระราชสีนาบดีจรัญ สิริธรรมโม เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโต วัดพระอารามหลวง ได้เดินทางมาเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์อีกด้วย